สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนนะคะ อันนี้ก็เป็นสื่อทำเองนะคะ ซึ่งก็ทำจากวัสดุเหลือใช้ก็จะทำมาจากโฟมนะคะ จากกลุ่มสาระศิลปะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็นำมาตกแต่งนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นภาพนะคะที่นำมาตกแต่งวาดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็จะทำให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบโครงกระดูกนะคะ ปรับเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะไปเจอกับระบบขับปัสสาวะนะคะ ก็จะมีกรวยไตนะคะ ที่นักเรียนต้องสามารถศึกษาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้างในก็จะไปเจอกับระบบย่อยอาหารอ่ะระบบหายใจก่อนนะคะ ไปเจอกับระบบหายใจนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถศึกษาได้ต่อนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในหลักสูตรของป หก นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะเราก็จะให้นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้าไปศึกษาข้อมูลได้ด้วยนะคะ และที่สร้างความสนใจให้กับนักเรียนมากขึ้นก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะเป็นภาพสามมิตินะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็นักเรียนก็คือโหลดแอปตัวนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนกดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นเป็นภาพนี้แล้วก็นำมาที่นำมาสแกน อันนี้นะคะอ่ะก็จะขึ้นเป็นระบบนะคะ อวัยวะภายในนะคะ ว่านักเรียนอยากจะศึกษานะคะ ก็ติ๊กเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไตนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าอยู่แบบไหนนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะตัวนี้เป็นลำไส้เนี่ยนะคะ ข้างในลำไส้นะคะ ก็จะมีเป็นคล้ายๆกับซิเลียนะคะ ในการโบกพัดอาหารนะคะอ่ะแล้วก็กดออกออกมานะคะ นี่สามารถซูมเข้าไปดูที่ตับได้เห็นไหมคะ ตับเราก็จะไปเจอถุงน้ำดีแล้วก็ตับอ่อนข้างในนะคะอ่ะแล้วก็ไปดูที่ ตัวนี้เลยหัวใจ หัวใจตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะซูมเข้าไปได้นะคะ นี่เขาจะแหวกออกเลยว่าเอ้ยหัวใจมีสี่ห้องนะนะคะ แล้วดูเข้าไปอีกนะคะ ดูเข้าไปที่สามร้อยหกสิบองศาเลย เห็นไหมคะ จะเห็นเป็นอ่าเอ่ออะไรนะเลือดนะคะ หลอดเลือดนะคะ แล้วก็ตัวฮีโมโกลบินนะคะ ที่นำเลือดแดงนะคะ ผ่านไปที่เส้นเลือดนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะคะ ที่นักเรียนสามารถสแกนแล้วก็ศึกษาได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แนะนำสื่อเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ